มาแอบดูน้องพร้อมกันหน่อยนะคะ ว่าวันนี้น้องพร้อมกำลังทำอะไรอยู่ โอ้โห ดูสิทุกคน รู้จักภาษามากเลยอะ เรียงรองเท้านะคะ ก่อนที่จะถ่ายกล้อง เปิดกล้องถ่ายเมื่อกี้ แล้วนี่ มากวาดให้ แม่เนี่ยเห็นคุณแม่ทำโอ้ อย่างนี้นี่เองที่เขาพูดบอกว่า ลูกเห็นเราทำอะไรเขาก็จะทำตาม ดูดิ คุณแม่เข้าห้องน้ำแป๊บเดียวออกมา ดูดิทุกคนดู เห็นอย่างนี้แล้วแบบ ภูมิใจมาก ปลื้มใจมากทุกคน เมื่อกี้นาง เล่นตัวต่ออยู่ดีๆเนี่ย แล้วคุณแม่เข้าห้องน้ำ นางก็ มาเรียงรองเท้าให้ กวาดหน้าบ้านให้ ดูดิดูหน่อย ดูไหนไม่เข้าตาไหนไม่เรียบร้อยนางก็จะทำ มีการแอบเล่นแป๊บนึงด้วย เสร็จแล้ว ดูดิดูดูกำลังดูว่าไหน ต้องเก็บตรงไหนหรือเปล่านะ
แม่
จ๋า
ใส่ด้วยยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
แม่
จ๊ะ เฮียไปไหนมา เฮียไปไหนมาคะ
แม่ครับ
ไปไหนมาคะ
แม่แม่ครับดู
โอ้โหแม่เห็นแล้วแม่เห็นน้องพร้อมทำแล้วแม่รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ
แม่ดู
ครับเนี่ยดูโอ้โหเรียงรองเท้าให้ พร้อมอุ้ยแล้วใครกวาดหน้าห้องเนี่ย
หนู
สุดยอดเลย very good เนี่ยเก่งมากเลยอ่ะแม่ภูมิใจตัวหนูมากเลยนะครับ รู้ไหมโอ้เก็บอีกแล้ว โอ้เก็บรองเท้านักเรียนตัวเองเหรอลูก โอ้ ดูสิ ดูสิ เอฟ ซี ดูสิ เนี่ยน้องพร้อมเก่งมากเลยครับ เนี่ยน้องพร้อมเก่งมากช่วยงานแม่หมดทุกอย่าง ช่วยงานคุณแม่หมดทุกอย่างเลยน่าซื้อขนมให้กินจังเลยลูก วันนี้พร้อมอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เดี๋ยวแม่ซื้อให้กินนะ โอ้โห แม่ซื้อนมให้กินนะลูก โอ้โห โอ้โห ดูดูดู สุดยอดเลยโอ้เอายาหม่องมาเก็บที่เดิมเนี่ยนางจะรู้ว่าอันไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนางก็จะแบบเอามาเก็บไว้ให้ อืม โหพอแล้วลูกพอละ โอเคละ อือหือ
พ่อหาอ่านไหม
แม่ขอบคุณหนูมากนะครับ
ไม่หา
ถ้าถ้าหนูไม่ได้ช่วย ถ้าพร้อมไม่ได้ช่วย ถ้าแม่ไม่ได้ช่วย เอ้ย ถ้าแม่ไม่ได้น้องพร้อมนี่แม่แย่เลย แม่คงเหนื่อยมากๆเลย โอ้ รถไฟเหรอ ฮะ รถไฟเหรอเนี่ย ปูนปูน
แม่ดู แม่อะไรนี่มันเอามาอีก
โอ้ อันนี้สู้ไม่ได้หรอก เพราะอันนี้มันไม่แข็งแรงเท่านั้น
อันนี้
วาย วายแย่เลยเห็นไหม เนี่ย โอเคทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็ อ่า แชร์ให้ทุกคนดูนะคะว่าแบบเออ เด็กคนนึงก็ เหมือนเหมือนลูกเราทำอะไรแบบ เขาแบบมีพัฒนาการที่ดีแล้วเขาก็แบบมี มีความการกระทำที่ดีอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแชร์ให้ให้เป็นตัวอย่าง ให้ น้องๆทุกคนได้เห็นแล้วก็แบบว่าจะได้ทำตาม แบบมีอะไรก็แบบจะได้ช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่ได้อะไรเงี้ยเนาะก็คือแบบ เพราะว่าทุกวันเนี้ยเด็กสมัยเนี้ยก็จะไม่ค่อยทำงานบ้านช่วยพ่อแม่แล้ว ก็เลยอยากจะแบบ อยากให้เด็ก ทุกวันนี้แบบเออกลับมาช่วยงานพ่อแม่ ช่วยไม่ได้เยอะก็ช่วยนิดหน่อยก็ยังดีอย่างน้อยแบบเห็นถึงความพยายามในการช่วย อย่างน้องพร้อมเนี่ย ถามว่ากวาด สะอาดไหมหรืออะไรอย่างงี้ไหมถามว่ามันก็ไม่ทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่ากับคนโตเท่ากับเราทำเองหรอกแต่เราเห็นถึงความพยายามของน้องไงเห็นถึงความพยายามของเด็กคนหนึ่งที่พยายามทำให้พ่อแม่เขาก็แบบต้องการความ ขอบคุณความชื่นชม เนี่ยมันแค่นี้เองอะทุกคน นะคะ บางครั้ง สอนลูกไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปเนาะทุกคนเนาะก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ